นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้ข้าพเจ้าได้ทำการใส่บาตรแทนจิรภาพิมพ์สุวรรณให้กับพระแม่ธรณีและเจ้ากรรมนายเวรของจิรภาพิมพ์สุวรรณได้ทำการใส่บาตรกรวดน้ำให้แก่ ท่านพระแม่ธรณีและเจ้ากรรมนายเวรแทนจิรภาพุ่มสุวรรณที่อยู่ประเทศ พิมพ์สุวรรณที่อยู่ประเทศเกาหลี ที่ได้ตามสัญญากันไว้ว่าไปถึงประเทศเกาหลีแล้วขอให้เจอแต่สิ่งดีๆจะใส่บาตรทำบุญให้พระแม่ธรณีและเจ้ากรรมนายเวรวันนี้ข้าพเจ้าทำบุญ ทำบุญตักบาตร ในนามของจิรภาจีรภาพิมพ์สุวรรณเรียบร้อยแล้วพระแม่ธรณีโปรดรับรู้โปรดรับทราบในการทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำในครั้งนี้ด้วยและเจ้ากรรมนายเวรของจิรภาพิมพ์สุวรรณให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วพระแม่ธรณีโปรดเมตตาให้จิรภาอยู่เย็นเป็นสุขอยู่สุขสบายตัดสินบาทขาดสินบนกันนะวันนี้เจ้ากรรมนายเวรของจิรภาพิมพ์สุวรรณให้ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้แล้วโปรดอำนวยอวยชัยให้จิรภาพิมพ์สุวรรณอยู่อย่างสุขสบายมีแต่ความสุขความเจริญอยู่แล้วก้าวหน้ามีเงินมีทอง ถ้าอยู่ดีมีสุขมีความเจริญก้าวหน้าจะใส่บาตรทำบุญสังฆทานให้อีกครั้งในเดือนหน้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงเฮงรวยรวยปังปังทำอะไรก็มีแต่ความสุขความเจริญขอให้จิรภาพิมพ์สุวรรณมีแต่ความสุขความเจริญจิรภาพิมพ์สุวรรณและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุสาธุ ขอให้มารับรู้รับทราบรับส่วนบุญ ส่วนกุศลครั้งนี้กันนะ มารับส่วนบุญส่วนกุศลกันนะจ๊ะ ขอให้เจ้าภาพจีรา จีราภาพิมพ์สุวรรณมีแต่ความสุขความเจริญจ้า